ครับผม อ่าสวัสดีครับผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรีชนะพันธ์ครับวันนี้ตอนเช้าๆครับ อ่านำเจ้า หลิ่วหนองบัวนะครับมาจด คู่กับ นกต่อเก่าของครูบาอาจารย์นะครับท่านนี้ตัวนี้ลูกชายท่านฝากเลี้ยงไว้นะครับ สำหรับเจ้าหลิ่วหนองบัวนี้อยู่กับเจ้าของเดิมได้เฉลยหลายตัวแล้วครับผมพอมาย้ายมาอีกที่หนึ่ง มาที่หนองบัวดีหมีอ่าเจ้าของเขาเป็นสายต่อดินครับแกซื้อมาฟังเสียงไม่ได้ต่อ นะครับผมก็เลยมาแบ่งมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้นะครับจะเดินทางไปที่ สู่พี่หนิงนะครับสู่อ้อมกอดพี่หนิงอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีนะครับตกลงซื้อขายกันเรียบร้อยนะครับในราคา ยี่สิบเจ็ด ใบแดงนะครับยี่สิบเจ็ดใบแดงไม่รวมส่งนะครับจะเดินทางวันจันทร์นะครับที่จะถึงนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมจะนำเจ้าหลิวตัน ไปต่อที่หมายจังหวัดขอนแก่นนะครับ นะครับ ก็ ฝาก ทุกท่านติดตามผลงานนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปนะครับกับสายต่อบ้านๆนะครับ ขอบทุกขอบคุณทุกท่านครับ